ใจเย็นนะ ผมมาส่งข้าวให้คุณนะ แล้วอยากจะมาถามคุณด้วย มีคนส่งข้าวให้คุณทุกวันใช่ไหม ใช่ปะล่ะ เออ ผมรู้อยู่ แล้วเป็นผู้หญิงใช่ไหม ถูกปะ ถูกใช่ไหม โอเค ผมรู้อยู่นะ แล้วก็ผมจะถามอีกข้อหนึ่งว่าทำไมถึงเขามาส่งข้าวให้คุณทุกวันทุกวัน สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในท้ายหมู่บ้านผมนะ ที่ด้านบนนะมันจะมีถ้ำนะทุกคนที่ยังไงเพื่อนไอ้หมวกแดงใหม่อะเพื่อนใหม่ของมันนะที่อยู่ใต้ถ้ำอะตอนนี้คือผมสงสัยมากนะว่าทำไมถึงเข้าไปอยู่ในถ้ำเพราะว่าอะไรนะ แล้วก็มีหญิงสาวคอยส่งอาหารให้ แล้วก็วันนี้ผมมา ก็คือผมจะส่งอาหารแทนนะ ไม่รู้ว่าแทนหรือเปล่าแต่ผมมาให้อาหารนะ ไม่รู้ว่าอาหารที่ผมเอามาให้นี่ คนที่อยู่ในถ้ำนั้นจะกินหรือเปล่านะทุกคนแล้วก็วันนี้ผมตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะ แล้วก็ฝนตกด้วยนะทุกคนผมรีบมาเลย คิดว่าฝนจะไม่ตกแต่ตอนนี้ก็ลงเม็ดมาแล้วทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะรีบขึ้นไปด้านบนก่อนเลยครับ ทุกคนไปรับชมคลิปกันนี่นะทุกคน ฝนก็ลงเม็ดมาแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ผมออกมาจากบ้านอ่ะ ฝนหยุดปุ๊บผมรีบออกมาเลย ไม่คิดว่าจะตกต่อนะ นี่ก็ยังเปียกอยู่เลยนะ ฝนตกทั้งวันเลยนะทุกคนไม่รู้ว่า แถวบ้านทุกคนนี่ฝนตกกันไหมผมเห็นว่าจะมีการแจ้งเตือนด้วยนะว่ามีหลายจังหวัดอยู่นะทุกคนที่มีน้ำจะท่วมนะ ที่ผมได้ข่าวมานะน่าจะน้ำน่าจะมาจากเวียดนามอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมก็ไม่รู้นะ แต่ที่บ้านผมนี่ทั้งวันทั้งคืนเลยนะทุกคนมันตกเป็นระยะนะแต่แค่ประมาณนี้แหละ มันไม่ได้ตกหนักเลยนะทุกคนมันตกประมาณนี้แหละแต่ทำให้น้ำท่วมที่บ้านผมละน้ำที่บ้านผมอะนะเริ่มท่วมขึ้นมาบนสะพานละนี่ฝนตกแบบไม่หยุดเลยนะ ไม่รู้ว่าในถ้ำนี้ ผมกลัวว่าในถ้ำน้ำมันจะเต็มหรือเปล่าวะทุกคน สามารถน้ำเต็มได้เลยนะ แล้วก็ต้องระมัดระวังนะทุกคนบ้านใครที่ติดห้วยติดน้ำนะระวังกันให้ดีเลยเพราะว่าน้ำมันขึ้นนี่แบบไวมากๆเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลมนะลมแบบโคตรแรงทุกคน หลังบ้านผมมีต้นกล้วยนั้นล้มหมดอะช่องนี้นี่ผมเป็นคนฟันใหม่นะช่องนี้เพราะว่าขึ้นหินตรงนี้ลำบากมากเลยนะก็เลยขึ้นช่องนี้กัน ป่ามันก็เขียวๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็วันเนี้ย ไม่แน่นะทุกคน ถ้าผมเสร็จจากที่นี่แล้วอ่ะ ผมอาจจะไปที่ วัดเก่าต่อนะ เพราะมีเรื่องที่ผมต้องไปอยู่ ด้านนู้นก็มีถ้ำนะ เพิงหินเต็มเลยนะทุกคน แต่ไอ้หญิงสาวนี่ถ้าผมขึ้นไปเจอนี่ เนี่ย สมมติถ้าผมขึ้นไปตอนนี้ใช่ไหม ถ้าเจอเนี่ยผมคุยแน่ๆเลย แต่ไม่รู้เรื่องเลยนะว่าทำไมถึงส่งอาหารให้ไอ้คนที่อยู่ในถ้ำผมว่าต้องมี อะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องเนี้ย นะจู่ๆมาส่งอาหารให้ทุกวันนี่คือ มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนแน่เลย กับคนที่อยู่ในถ้ำอะนะ ใกล้ถึงแล้วนะทุกคน ฝนตกหนักมากๆเลยนะ แต่ก่อนจะเข้าไปหา หรือว่าเข้าไปในถ้ำเพื่อไปคุยกับไอ้นั่นน่ะ ผมจะไปขอหมวกแดงมันก่อนนะ เพราะมันบอกอยู่ว่าไม่อยากให้ถ่ายนะผมก็จะไปขอมันก่อนนะ อุ้ย พูดถึงใต้ถ้ำน่าจะ ไม่โดนน้ำเลยมั้ง ต้องมารอลุ้นกันนะ ตรงนี้รังแตนก็ไม่มีละผมกำจัดไปแล้วนะ ในถ้ำนี้ ถ้ำหินนี่เวลามันเปียกฝนนี่คือ ค่อนข้างแบบ ยังไงอ่ะจะมองว่าสวยได้ไหมอ่ะทุกคนเพราะเวลามันเปียกน้ำใช่ไหม ไอ้ตะไคร่น้ำเหรอหรือว่าที่มันอยู่ ตามเนี่ย มันจะสวยมากเลยนะ นะ ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวทางเข้าอยู่ถ้ำนี้นะ ไปหาหมวกแดงมันก่อน มาหาก็คือมาส่งข้าวให้มันด้วย หมวกแดง หมวกแดง อยู่ปะวะ ไอ้หมวกแดง เงียบกริบเลยนะ ผมลองตะโกนช่องนี้ดู หมวกแดง ไม่อยู่ได้ไงวะ เมื่อเย็นผมยังมาหามันเลยนะ หมวกแดง เงียบไหมทุกคน <sighs> งั้นถ้ามันไม่อยู่ก็เป็นพยานให้ผมหน่อยก็ได้นะทุกคนว่าผมมาขอมันแล้วนะ ผมมาขอมันละ หมวกแดง ขอลงไปหาเพื่อนใหม่มึงหน่อยนะ ถ้าได้ยินก็ดี ถ้าไม่ได้ยินก็นั่นแหละ ถือว่าผมขอไปละ จะให้หรือไม่ให้ไม่รู้แต่ผมขอเข้าถ้ำก่อนแล้วกันนะ โอ้โหทุกคนเอ้ย ผมกำลังเงยหน้ามองฝนเลยนะ คว่ำลงมาเลย โหลื่นมากทุกคน ดีหัวผมไม่โดนหินนะ ยังมีไม้ค้ำอยู่ นี่ตรงนี้เลยนะ โอ้แป๊บเดียวมือแดงเลยนะ รองเท้าผมมันลื่นมากเลยนะผมว่าผมต้องใส่รองเท้าพวกผ้าใบหรือเปล่า เพราะตอนนี้ผมก็มีแต่รองเท้าแตะแล้วรองเท้าผ้าใบแต่ละใบของผมนี่ใช้งานไม่ค่อยดีเลยโอ้ในถ้ำนี่คือแบบดูดิไม่เปียกฝนเลยนะทุกคนในถ้ำอะนะ แต่มันอาจจะเปียกตรงที่น้ำค้างไหลลงมานะ เดี๋ยว ดูดิน้ำค้างไหลลงมาเต็มเลยนะไหลมาจากบนเนี้ยขออนุญาตเปิดแฟลชแล้วกันทุกคนเห็นไหมเปิดแฟลชมาแล้วนะ ผมจะสำรวจในถ้ำก่อนจะลงไปแล้วกันนะ เผื่อว่าด้านในกลัวจะมีน้ำนะมีน้ำหยดเต็มเลยนะ ไม่รู้ด้านล่างเนี่ยน้ำน่าจะลงไปเยอะนะโหตรงนี้นี่บอกเลยนะว่าฉ่ำทุกคนดูดิไม่คิดเลยนะว่าในถ้ำอ่ะน้ำมันจะไหลได้ไงอ่ะแป๊บหนึ่งผมได้ยินเสียงน้ำติ้งๆเดี๋ยวผมจะดูกันว่ามาจากจุดไหน อ๋อประมาณนี้แถวๆนี้ ข้างในนี่นะนี่น้ำมาหมดเลยนะทุกคน เฮ้ยค้างคาวบินนี่ นั่นตรงนู้นนะ แล้วก็ตรงนี้นะ อย่างว่านะเพราะว่าอุ้ย เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง อุ้ยหลายตัวหลายตัวค้างคาวเต็มอะ ผมว่ามันก็หลบฝนเช่นกันนะค้างคาวนะ นี่ช่องนี้ไง ไม่แปลกใจหรอกที่มันจะอะไรนะดูช่องนี้ เป็นช่องที่แบบโล่งนะเฮ้ยแล้วตรงนี้ มีฟองด้วยนะทุกคนดู มีฟองได้ไงอะ เดี๋ยว ผมจะลองมุดลงไปด้านล่างดูนะว่าได้หรือเปล่า ก็น่าจะได้นะ ผมกลัวว่าด้านในจะมีน้ำเยอะ ต้องรอลุ้นกันนะไปกันครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ ผมได้ลงมาในถ้ำแล้วนะ ซึ่ง ผมบอกเลยนะว่า ตรงนี้นี่ฝนนี่แบบ ไหลเยอะกว่าถ้ำบนอีกนะเพราะว่ามันอยู่ด้านล่างไงดูดิหินนี่แบบ เปียกหมดเลยนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ผมก็ลงมาถึงแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองฟังเสียงดูนะ เดี๋ยวผมจะลองเรียกดีไหม เฮ้ย ฮู ฮู อยู่นะอยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่ ใจเย็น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 ก่อนนะ ผมมาให้อาหารหรือว่ามาส่งข้าวให้คุณนะ อึ๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมขอเข้าไปหน่อยนะ โอเค ใจเย็นนะผมมาส่งข้าวให้คุณนะ แล้วอยากจะมาถามคุณด้วย คุณผมมาดีนะ ไม่ต้องกลัวผมไม่ต้องกลัวผม ผมจะถามว่า มีคนส่งข้าวให้คุณทุกวันใช่ไหม ใช่ปะล่ะ เออผมรู้อยู่ แล้ว เป็นผู้หญิงใช่ไหมถูกปะ ถูกใช่ไหม โอเคผมรู้อยู่นะแล้วก็ ผมจะถามอีกข้อหนึ่งว่าทำไมถึงเขามาส่งข้าวให้คุณทุกวันทุกวัน อะไรนะ เฝ้าถ้ำไหม อ๋อเฝ้าถ้ำที่นี่เหรอ อ่ะผมจะถามกันเลยว่า มันจ้างเฝ้าถ้ำใช่ไหม แล้วมันส่งอาหารให้ทุกวัน ทำไมอ่ะทำไมถึงมันทำอย่างนั้นอ่ะ แค่ให้เฝ้าถ้ำแล้วทำไมถึงมันให้เฝ้าถ้ำอ่ะ ไม่รู้ใช่ไหม อ๋อ แล้ววันนี้เขาได้มาให้อาหารยัง ยังเลยเหรอ ตื่นสายนะไอ้หมอนั่นนะ หญิงคนนั้นตื่นสาย ไม่เป็นไร ถ้าวันนี้มันยังไม่มาให้อาหารคุณนะ เดี๋ยวผมจะให้เองข้าวคุณนะ แล้วผมถามหน่อย คุณอะกินข้าวเป็นยังไง กินอาหารยังไงอะ ผมรู้ว่าใช้มือเหรอ ใช้มือแล้วอาหารที่คุณกินเนี่ยเป็นเนื้อหรือว่าเป็นข้าวอ่ะ ฮะ ข้าวเหรอ อ๋อ โอเค นะ ก็กินเป็นข้าว ผมจะได้เอาลงมาให้นะ เพราะว่าอยู่ด้านบนนะทุกคน เพราะว่าลงมาด้วยกระเป๋าไม่ได้นะ ต้องถอดไว้ แล้วคุณอยู่คนเดียวใช่ไหม ให้แน่นะ อยู่คนเดียวก็โอเค นี่นะทุกคนดูสายตามันดิ เสียงอะไรอะในถ้ำอะ เอาให้ดีนะ โอเค ถ้าเป็นเสียงค้างคาวก็แล้วไป เดี๋ยวผมเอาข้าวลงมาให้นะ โอเค ทุกคน ก็คือเดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้แล้วกันก่อนจะขึ้นไปด้านบนนะ ก็คืออะ ไอเนี่ย มันมีหญิงอะจ้างมันเฝ้าถ้ำนะ ก็คือแลกกับมาส่งอาหารให้ทุกวันนะ คือเพื่ออะไรอะ ผมไม่เข้าใจนะ อยู่บ้านหรือว่าอยู่ในเมืองก็หากินกันได้นะ ทำไมต้องมาเฝ้าถ้ำให้ ไอเนี่ย น่าสงสัยอยู่ ต้องมีอะไรแน่ๆ เพราะว่าถึงขั้นต้องเฝ้าถ้ำให้เลยนะ แต่ก็ยังดีนะที่คอยส่งอาหารให้ทุกวันนะ แต่วันนี้ยังไม่มาส่งให้ไอ้นี่เลย ผมไม่รู้นะว่าตัวอะไรนะ กอลัมหรือเปล่า ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้นะ แต่อยู่ในนี้ <sighs> ก็นั่นแหละทุกคน ก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเอาไปคุยด้านบนดีกว่า ไปกันครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะ ซึ่งผมบอกตรงๆเลยนะว่าอยู่ในถ้ำอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงฝนเลยนะ เสียงแค่น้ำค้างที่หยดลงมาในถ้ำนะ หยดมาที่เสียงติ้งติ้ง แต่ด้านบนด้านนอกนี่ เสียงฝนนี่ตกแรงมากๆเลยนะ ผมได้ยินอยู่ ก็คือนะ ผมเมื่อกี้ ผมขึ้นมาเสร็จ ผมเอาข้าวลงมาให้เขาเสร็จแล้วนะ เขากินข้าวนะ ผมคิดว่ากินเนื้อนะ แต่ทำไมหญิงนั่นให้เนื้อมาวะ ผมไม่เข้าใจนะ หญิงนั่นให้เนื้อมา ไม่รู้ว่าเขาโกหกผมหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ผมยังไม่เห็นเขากินเลยนะ ก็ไอ้หมวกแดงวันนี้ก็ไม่อยู่ด้วยนะ ก็สรุปคร่าวๆนะที่ผมบอกไปนะว่า ไอ้ที่อยู่ด้านล่างถ้ำเนี่ย มันโดนจ้างนะทุกคน โดนจ้างให้มาเฝ้าถ้ำนะ จ้างแค่ให้ข้าวเนี่ยนะ เป็นผมผมไม่เอาแน่นอนนะ จ้างแค่มาส่งข้าวให้ทุกวันอะ ผมอยู่บ้านผมได้กินข้าวแบบทุกวันแน่นอนเลย นี่คือทำไมต้องมาลำบากในถ้ำด้วยนะ คงต้องมีอะไรอีกแน่ๆทุกคน คงไม่มีแค่นี้แน่นอน อาจจะมีอะไรอีกเยอะเลย ที่เราไม่รู้นะ เราแค่รู้ว่ามันโดนจ้างเฝ้าถ้ำกับข้าวนะ ข้าวทุกวันหรือว่าทุกมื้อนะ ผมว่านะ คงจะเป็นวันละมื้อด้วยแหละ เพราะว่าเห็นมาเป็นแค่ช่วงเช้านะ เดี๋ยวผมจะให้ดูฝนด้านนอกเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะอาจจะรอฝนหยุดสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ค่อยกลับบ้าน เพราะตรงนี้นี่หลบฝนได้ดีเลย ฝนตกหนักเลยนะทุกคนดู หนักมากๆเลยนะ ก็นั่นแหละ ผมก็จะนั่งที่นี่สักแป๊บนึง โอเคทุกคนตอนนี้ผมนั่งรอประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะ ฝนก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยอะผมว่าจะลุยฝนกลับดีกว่า เพราะว่าอยู่ที่นี่นี่น่าจะเสียเวลาเปล่าๆนะ อยู่มาครึ่งชั่วโมงแล้ว นะ รอไปก็ไม่มีอะไรอะ อาจตอนกลับขากลับเราอาจจะโดนฝนหนักกว่าเดิมก็ได้ นี่นะ ฝนตกหนักมากๆเลยนะทุกคน โอเคทุกคนงั้นคลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะ ว่าเดี๋ยวรอบหน้าเรามาพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งนะเพราะตอนนี้ ฝนมันถล่มหนักแล้วนะ ผมต้องรีบกลับทุกคน ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ